สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่สนใจนะคะ วันนี้นะคะคุณแม่แจ็คนะคะ เอาประสบการณ์โดยตรงนะคะ มาเล่าสู่กันฟังให้กับเพื่อนๆได้ทราบกัน แล้วก็คุณแม่ๆได้ทราบกันนะคะ ว่าแจ็คเนี่ยคุณแม่แจ็คเนี่ยมีวิธีในการดูแลสุขภาพยังไง เพื่อที่จะให้ติดน้องได้เร็ว แล้วก็ทันใจเราตามที่เราคาดหวังหรือตามที่เราประสงค์เป๊ะๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่แจ็คเนี่ยมีภาวะแทรกซ้อนเยอะแยะมากมาย ทั้งในเรื่องของ เนื้องอกในมดลูก แล้วก็ประจำเดือนมาผิดปกตินะคะเพื่อนๆ แต่สามารถที่จะตั้งครรภ์ได้อย่างใจหมายเลยค่ะเพื่อนๆ ก็คือ คุณแม่เนี่ยจะดูแลตัวเองเนี่ยอย่างน้อยประมาณ 1 เดือนค่ะ เอาเต็มที่เลยคือ 1 เดือน โดยที่คุณแม่แล้วก็คุณพ่อเนี่ยต้องดูแลควบคู่กันไปนะคะ อันดับแรกเลยนะคะที่คุณแม่แจ็คเลือกก็คือ 1 เราเห็นความสำคัญของร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงค่ะเพื่อนๆ ฉะนั้นเนี่ยคุณแม่เนี่ยก็เลยมีโปรตีนทางเลือกค่ะที่คุณแม่แจ็คเนี่ยเลือกทานก่อนที่จะปล่อยให้มีน้องนะคะ แต่ตอนช่วงนั้นเนี่ยทานไม่ประติดประต่อ แต่รู้ว่าโปรตีนเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการสร้างเซลล์ไข่ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการปรับระบบฮอร์โมน ช่วยในเรื่องของการตกไข่ทำให้ไข่อ้วนดีสมบูรณ์ทุกประการ คือเหมือนแบบว่าเราเตรียมฟอร์มในเรื่องของไข่อะดี สุขภาพของระบบการสืบพันธุ์ของเราดีจะทำให้เราติดลูกได้ง่าย ฉะนั้นเนี่ยคุณแม่เนี่ยก็เลย ไปมองเล็งหาโปรตีนตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ เป็นโปรตีนทางเลือกที่คุณแม่แจ็คเนี่ยทานมานานแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะตั้งครรภ์เหมือนเป็นช่วงที่เตรียมตัว เป็นโปรตีนของแบรนด์โบต้าพีซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ เป็นแบรนด์ เป็น ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ปลอดภัยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็น plant-based protein เป็นโปรตีนจากถั่ว 4 ชนิดด้วยกันนะคะ แล้วก็ไม่มีผลต่อเนื้องอกของแม่แจ็คค่ะ เพราะว่าไม่มีส่วนผสมของ ฮอร์โมนเอสโตรเจน หรือว่ามีส่วนประกอบของถั่วเหลืองเลยค่ะเพื่อนๆ ฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่คุณแม่เนี่ยคือเลือกทานมากๆ เพราะว่ารู้ว่าโปรตีนเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่จะทำให้ติดลูกง่ายหรือว่ามีบุตรได้เร็วค่ะก็ทานมานานค่ะเพื่อนๆทานมาได้สักพักหนึ่ง แล้วก็ประกอบกับการทานอาหารอย่างอื่นที่เลือกโปรตีนตัวนี้เป็นโปรตีนทางเลือก เพราะว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัย เพราะเป็นโปรตีนจากพืชโดยตรง แล้วก็เขาสกัดออกมาเพื่อที่จะเป็นกรดอะมิโนทั้งหมด 18 ชนิด แล้วสามารถดึงเอาไปใช้เป็นพลังงานได้เลยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องผ่านการย่อยของร่างกายของเราซับซ้อนและที่สำคัญนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยทันที แล้วก็ทำให้คุณแม่เนี่ยแข็งแรงมากๆเลยค่ะ แล้วก็คุณพ่อก็ทานด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่คุณแม่แจ็คเนี่ยจะติดหรือว่าตัวอ่อนเนี่ยฝังตัวได้ดี แล้วก็ ช่วยในเรื่องของระบบเผาผลาญระบบสมดุลของร่างกายเนี่ยโปรตีนตัวนี้ช่วยได้เยอะมากเลยเพราะว่าคุณแม่แจ๊คทานมานานแล้วนะคะเป็นตัวหลักที่คุณแม่เลือกทานค่ะอันที่2คือ คุณแม่แจ๊คเนี่ยทาน อาหารที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการตั้งครรภ์อันที่2อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือว่าเป็นน้ำมะกรูดนะคะเพื่อนๆเป็นน้ำมะกรูดค่ะน้ำมะกรูดเนี่ยคือทานได้ไม่เยอะค่ะเพื่อนๆน้ำมะกรูดทานได้ไม่เยอะเพราะว่าทนความขมของมันไม่ได้กินได้ไปสักไม่กี่ขวดเองค่ะเพื่อนๆเนาะก็เลยแบบว่าไม่ได้ทานอันที่3นี่คือจะทานงาดำค่ะทานงาดำอันที่4คือเมล็ดฟักทองค่ะเพื่อนๆโดยที่ให้สามีเนี่ยทานเมล็ดฟักทองด้วยเพราะว่าเมล็ดฟักทองจะช่วยในเรื่องของการบำรุงไข่ทำให้ไข่สมบูรณ์และก็บำรุงเซลล์อสุจิด้วยค่ะเพื่อนๆแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยคุณแม่เนี่ยก็ยังทานนมอัลมอนด์ค่ะเพื่อนๆเป็นนมจากถั่วเหมือนกันนมอัลมอนด์ที่ไม่มีน้ำตาลและที่สำคัญลืมบอกไปว่างดของหวานนะคะเพื่อนๆหลีกเลี่ยงของหวานทุกประเภททุกชนิดเบเกอรี่หรือว่าเค้กหรือว่านม หรือว่าอะไรที่มันมีรสหวานผลไม้จัดๆที่มีรสหวานเนี่ยก็งดไปนะคะกินพอประมาณกินพอประมาณเพราะว่าความหวานเนี่ยจะทำให้เซลล์ไข่เนี่ยเสื่อม เซลล์ไข่เนี่ยไม่ดีนะคะเพราะว่าจะทำให้มีโอกาส ตกไข่ได้น้อยลงแล้วก็ ติดเขาเรียกว่าอะไรติดน้องเนี่ยได้น้อยลงเพราะว่าการกินหวานเนี่ยไม่ได้ก่อให้เกิด ประโยชน์ต่อเซลล์ไข่เลยฉะนั้นเนี่ยคือคุณแม่ที่อยากจะตั้งครรภ์เนี่ยต้องงดหวานเด็ดขาดนะคะงดกาแฟงดคาเฟอีนแต่พอดีว่าคุณแม่แจ็คเนี่ยไม่ได้ทานอยู่แล้วเนาะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ก็ กินชาดอกคำฝอยค่ะเพื่อนๆดื่มชาดอกคำฝอยในช่วงระหว่างที่มีประจำเดือนในช่วงระหว่างที่มีประจำเดือนเพราะว่าชาดอกคำฝอยเนี่ยจะช่วยในเรื่องของทำให้มดลูกอุ่นจะทำให้มดลูกอุ่นแล้วก็ช่วยขับเลือดอะไรต่างๆผนังมดลูกหรือว่าอะไรที่มันลอกตัวได้ไม่ดีหรือว่ามันมีอะไรค้างๆอยู่ในมดลูกของเราเนี่ยเขาก็จะขับออกทำให้มดลูกสะอาดพอมดลูกสะอาดเนี่ยก็จะทำให้โอกาสการตั้งครรภ์หรือว่าการฝังตัวของตัวอ่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายค่ะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะคุณแม่แจ็คเนี่ยก็จะออกกำลังกายร่วมด้วยค่ะเพื่อนๆออกกำลังกายเต็มที่คือ1เดือนพร้อมกับการกินอาหารแล้วก็การดูแลตัวเองคู่กับคุณพ่อเลยนะคะถึงทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงทั้งสองคนแล้วก็ติดน้องได้เร็วมากอ้อแล้วก็คำแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าให้คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเลือกในวันที่ไข่ตกเพราะว่าถ้าประจำเดือนเนี่ยมาปกติใน28วันส่วนใหญ่ก็คือกว่าจะมาเนี่ยก็28วันแล้วก็วันที่14เนี่ยจะเป็นวันที่ไข่ตกฉะนั้นเนี่ยคุณแม่แจ็คเนี่ยก็มีประสบการณ์เหมือนกันก็คือดูปฏิทินหรือว่าดูตั้งในโทรศัพท์ไว้นะคะมันจะมีโปรแกรมนับวันไข่ตกอยู่ถ้าประจำเดือนของเรามาปกติก็คือวันไข่ตก ดูเลยค่ะว่าวันไข่ตกเนี่ยวันไหนแล้วก็ก่อนที่วันไข่ตกเนี่ย3วันก็ให้นัดกับคุณพ่อไว้เลยเนาะแล้วก็วันไข่ตก1วันแล้วก็วันไข่หลังวันไข่ตกอีก1วันค่ะเพราะว่าในช่วงระหว่างนี้นะคะในช่วงระหว่างเล้งนี้5วันนี้มีโอกาสที่จะเกิดการตั้งครรภ์ได้ค่อนข้างสูงเลยค่ะเพื่อนๆและที่สำคัญนะคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอทำจิตใจให้สบายๆนะคะคุณแม่แจ็คกับคุณพ่อกิจเนี่ยได้ทำมาแล้วแล้วก็ได้น้องอย่างสมใจจริงๆค่ะเพื่อนๆนั้นก็ต้องขอให้กำลังใจกับคุณแม่ๆนะคะที่กำลังวางแผนจะตั้งครรภ์แล้วก็อยากจะมีน้องเร็วๆขอให้ได้สมความปรารถนาที่ต้องการแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถเอาคำแนะนำดีๆของคุณแม่แจ็คเนี่ยไปใช้ได้เลยค่ะเนาะคุณแม่แจ็คก็จะถือว่ามีประโยชน์มากๆในประสบการณ์ในครั้งนี้ที่แชร์และแบ่งปันนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ